สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์นอกเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อเป็นศูนย์รวมการทำบุญของชาวร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา 6:30 น.นายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์นอกเทศกาลเข้าพรรษาเพื่อเป็นศูนย์รวมใจในการทำบุญของชาวร้อยเอ็ดในวันหยุดราชการและเสริมสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวที่ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด โดยมีนายประยูรจรเจริญผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนชาวร้อยเอ็ดมาร่วมทำบุญเป็นจำนวนมาก โดยจังหวัดร้อยเอ็ดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดทำบุญโครงการทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์นอกเทศกาลเข้าพรรษาขึ้นระหว่างเดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนกรกฎาคม 2565 เพื่อให้พุทธศาสนิกชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและใกล้เคียงได้ร่วมทำบุญตักบาตรเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเพื่อสนับสนุนส่งเสริมและเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป การทำบุญตักบาตรคือประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมาแต่สมัยพุทธกาลพระภิกษุจะอุ้มบาตรออกบิณฑบาตเพื่อรับอาหารหรือทานอื่นๆตามหมู่บ้านในเวลาเช้าผู้คนที่ออกมาตักบาตรจะนำของมาทำทานต่างๆเช่นข้าวอาหารแห้งมาถวายพระ ซึ่งประเพณีนี้ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างกุศลและเป็นการแผ่ส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย โดยเชื่อกันว่าอาหารที่ถวายไปนั้นจะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับด้วยเช่นกันนับเป็นกิจกรรมที่จะช่วยขัดเกลาและพัฒนาจิตใจให้พุทธศาสนิกชนมีจิตใจมีความสุขความสงบ โดยนิมนต์พระภิกษุและสามเณรจากวัดต่างๆในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและใกล้เคียงมารับบิณฑบาตเพื่อให้พุทธศาสนิกชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและใกล้เคียงได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรนอกเทศกาลเข้าพรรษาเป็นประจำและต่อเนื่อง
พังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทัง
ว่า เราทั้งหลายขาดเสียไม่ได้ ซึ่งการให้ คนร้อยเอ็ด
ผู้เป็นบรมครูของ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ด้วยความเคารพสูงสุดขอกราบเรียนพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระราชพรหมจารย์
พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่รวม ทั้ง เศรษฐกิจการเมืองสังคม
ร้อยเอ็ดได้ ประกอบ บุญกุศล อันเป็นประ
ที่พึ่งไม่ได้ เวลามีเหตุการณ์ อุบัติเหตุเพศภัย
สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
ทำดีกับภรรยาทำกับลูกกับหลาน ทำกับสังคมเหมือนเดิมไหม วัด ยังเหมือนเดิมไหมอันที่สาม วัฒนะ วัฒนะนี่จะส่งให้เรา
ต่อกันที่สำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษา101จัดการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศกีฬาฟุตบอลนักเรียนรุ่นอายุ 18 ปีสพม.101 ลีกคัพ 2021 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 ส่งเสริมกีฬาต้านยาเสพติด วันนี้เมื่อเวลา 15 นาฬิกา ดร.ตวงอันทชัย ประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาและกีฬาวุฒิสภา เปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนักเรียนรุ่นอายุ 18 ปี ชิงชนะเลิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา101 ประจำปี 2564 มัธยมศึกษาสพม.101 ลีกคัพ 2021 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 ณ สนามกีฬากลางจังหวัด101 อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายสุกิจกลางสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 คณะผู้บริหารสถานศึกษา นักวิชาการ การศึกษา คณะครู และนักเรียน นักกีฬาเข้าร่วมเชียร์เป็นจำนวนมาก ดร.อดุลศักดิ์บุญอเนก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดกล่าวว่า การจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ เพื่อเปิดโอกาสและส่งเสริมให้เยาวชนนักเรียนที่มีทักษะทางด้านกีฬาฟุตบอล ได้มีโอกาสร่วมการแข่งขัน และยังสามารถพัฒนาทักษะฟุตบอลให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้ผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อสร้างความสามัคคี มีสุนทรียภาพด้านกีฬา และพัฒนาทักษะด้านกีฬาฟุตบอลสู่ความเป็นเลิศต่อไป ทั้งนี้การแข่งขันในครั้งนี้มีระยะเวลาในการดำเนินการแข่งขัน ตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 ถึงวันที่ 18 มีนาคม 2564 จำนวนทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 40 ทีมดังนี้ ทีมดิวิชั่น 1 จำนวน 12 ทีม ทีมดิวิชั่น 2 จำนวน 23 ทีม จากสหวิทยาเขตจำนวน 7 ทีม รวมทั้งสิ้น 42 ทีม
ปางชาตรีศรีสภูมิครับบุคลากรทางการฟุตบอลของ ร้อยเอ็ด พงศักดิ์ครับพงศักดิ์ขอไปที่ทาง นจนันท์ นนทพัฒน์นนทภาษาเขียวขาวครับ มาที่ผู้ ของพระคเทียวงศา เอาละครับ
เรียนรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ที่ครั้งที่สอง ในครั้งนี้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน เพื่อสร้างความ สามัคคีมีสุนทรียภาพด้านเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน ดังนี้ครับ สรุปว่าทุกโรงเรียนที่ส่งทีมทั้ง350,000 บาทครับปรบมือให้หน่อยครับ เราได้รับ รวมงบประมาณร่วมการแข่งขันกีฬาก็ร่วมแรงถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับ ร่วมแรงร่วมประกอบพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนักเรียนรุ่นร้อยประจำปี 2564
แก่ นายอดุลศักดิ์ 10,000 บาท เชิญตัวแทนด้วยนะคะ โรงเรียนเสลภูมิ 5,000 บาท นายภารดรจันพันธ์ข้าราชการบำนาญอุปนายก 5 นายสิริ นายนพรัตน์มูลศรีแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนโพสีสว่างวิทยา 2,000 บาท ผู้อำนวยการโรงเรียนโพแก้วประชาสรรค์ 1,000 บาท
ผมมีข่าวดีที่จะแจ้งให้ จากวันที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมการแข่งขันลีกมานั้น ไปเป็นนักกีฬาเล่นลีก1ลีก2ลีก3ของประเทศกับลูกๆอันประกอบไปด้วย1 101ของเรานั้นมีศักดิ์มีความรู้มีความสามารถเชี่ยวชาญผู้บริหารคงทราบดีว่า กีฬาเนี่ยด้านวิทย์คณิตฟิสิกส์เคมีชีวะ หรือช่างยนต์ช่างกลอย่างเดียวที่ 27 ทำวันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ทางการศึกษา ที่สร้างนั่งร้านให้กับปี 2564 ขออำนวยอวยพรให้การแข่งขันครั้งนี้ได้บรรลุเป้าหมาย ขอขอบพระคุณทุกฝ่ายท่านผู้มีอุปการะคุณที่มาช่วยเด็กๆทุกคน เงินของท่านทุกบาททุกสตางค์นั้นได้ถึงผู้เรียนอย่างน่าภาคภูมิใจ ขอให้อานิสงส์เหล่านี้ได้ส่งผลให้ธุรกิจของท่านชีวิตของท่านได้ประสบความสำเร็จในชีวิตตลอดไป ผมขออนุญาตเปิดการแข่งขัน มัธยมสพมรอลีกครับ 2021 ครั้งที่ 2 รอบซุปเปอร์ลีกประจำปี 2564 ณ บัดนี้ครับ
นักกีฬาทั้งหมดแถว พิธีนะครับและแขกท่านผู้เกียรติที่บริเวณ
ค่ะทีมที่กำลังผ่าน หน้า กองบริการไปนะคะทีมจากโพนทองพัฒนาวิทยาค่ะตามด้วย โรงเรียนพนมไพรวิทยาคารนะคะหมายด้วยเสื้อสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ และจันทรุเบกษาอนุสันเจริญทองนะคะโรงเรียนศรีสมเด็จพิมพ์พัฒนาวิทยาค่ะ จริงชนะเลิศยังคุยกันงงๆอยู่ว่าโรงเรียนนี้สุภาพสตรีเป็นส่วนใหญ่ แต่ต้องฝีเท้าดีนะคะหน่อยค่ะ ทีมศรีกรมท่ามองไม่เห็นเลย ค่ะโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะคะ ทรายทองวิทยา เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะใครมาร่วม
เอาครับลูกนี้โอ้โหเป็นไงครับโอ้ สมเป็นทีมชาติจริงๆครับ นะครับพี่ๆน้องๆครับชาวสว ร้อยเอ็ด เล็กเข้ามาแล้วโอ้ยเข้ามา เป็นครับ เป็นที่ท่าน พงศกร ยังอยู่ที่ชาตรี มาที่หมายเลข21ของทีมสวิทยาเขตพันนิชอายังอยู่ที่ชัยยาอาจจะเปิดลูกไป ไอ้ทีมเปรมศักดิ์ มาที่หมายเลข43ของพันนิชให้28
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่101พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้น 516 ราย ยังคงรักษาพยาบาล 4,888 ราย สถานการณ์ไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดร้อยเอ็ดประจำวันที่ 20 มีนาคม 2565 ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ระลอกเดือนมกราคม 2565 516 ราย ผู้ป่วยสะสม 16,435 ราย รักษาหาย 447 ราย ยังคงรักษาพยาบาล 4,888 ราย เสียชีวิตสะสม 34 ราย ข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่แยกรายอำเภอ สรุปได้ดังนี้ อำเภอโพนทอง 112 ราย อำเภอสุวรรณภูมิ 105 ราย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด 78 ราย อำเภอเสลภูมิ 52 ราย อำเภอเกษตรวิสัย 28 ราย อำเภอธวัชบุรี 21 ราย อำเภอจังหาร 20 ราย อำเภอปทุมรัฐ 18 ราย อำเภอจตุรพักษ์พิมาน 18 ราย อำเภอโพชัย 16 ราย อำเภอพนมไพร 12 ราย อำเภอหนองพอก 12 ราย อำเภอเมยวดี 7 ราย อำเภอเมืองสวง 6 ราย อำเภอโพนทราย 6 ราย อำเภออาจสามารถ 2 ราย อำเภอเชียงขวัญ 2 ราย อำเภอศรีสมเด็จ 1 ราย อำเภอทุ่งเขาหลวงไม่มี และอำเภอหนองฮีไม่มี ข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ 516 ราย เป็นผู้ติดเชื้อมาจากต่างจังหวัด 20 ราย พื้นที่ควบคุม 13 ราย เฝ้าระวังสูงสุด 3 ราย พื้นที่นำร่องท่องเที่ยว 4 ราย ติดเชื้อภายในจังหวัด 496 ราย ข้อมูลผู้ติดเชื้อในวันนี้ 496 ราย ประกอบด้วย สัมผัสผู้ติดเชื้อในครอบครัวชุมชน 383 ราย ติดเชื้อในสถานศึกษา 3 ราย ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาล 99 ราย และบุคลากรทางการแพทย์ 11 ราย โดยผู้ติดเชื้อเข้าข่าย ATK บวกรายใหม่วันนี้ 919 ราย รวมสะสม 7,405 ราย ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวี และติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวัน พร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ